วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้า นาที ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรง ตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายพิเศษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เรื่อง การเกิดเนื้องอก อองโคเจเนซิส พระราชทานแก่นิสิตและคณาจารย์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นครั้งที่ สี่โดยวันนี้ทรงบรรยายในหัวข้อกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ อันเป็นกุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสามครั้งนั้นทรงบรรยายความรู้พื้นฐานที่สำคัญเกี่ยวกับภาพรวมของกระบวนการการเกิดมะเร็ง การเปลี่ยนแปลงในเซลล์ ตลอดจนกลไกทางพันธุกรรมและทางชีวเคมีของการเกิดโรคมะเร็ง ซึ่งจะสามารถนำไปสู่การรักษาที่ได้ผลดีและมีประสิทธิภาพ
ความยากลำบาก ในการรักษามะเร็งนี้ เนื่องจากมะเร็ง ไม่ใช่โรคเดี่ยว หรือ single disease แต่เป็นโรคกลุ่ม ของโรคที่มีความผิดปกติในกลไก หรือระบบการควบคุม ปริมาณเซลล์ซึ่งซับซ้อนที่สุด ดังนั้นการเลือก therapeutic agent ซึ่งรักษามะเร็ง จำต้อง มี ความรู้ พื้นฐาน ของเซลล์ มะเร็งนั้นๆ และอาศัยความรู้นี้ มา identify target ที่จะรักษา ได้ว่า
ซึ่งการนำความรู้พื้นฐานมาใช้ในการพัฒนายาและวิธีที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งคือ การค้นพบและเข้าใจกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ที่มากขึ้นเป็นลำดับ สามารถนำมาช่วยในการวินิจฉัยโรคให้เข้าถึงลักษณะเฉพาะของเซลล์มะเร็งได้มากขึ้น ในปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆ ซึ่งสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ ทำให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำมากขึ้น ทั้งนี้ทรงยกตัวอย่างความเป็นมาในการพัฒนายากลีเวก ซึ่งถือว่าเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า โดยใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากของมะเร็งสำหรับการรักษาโรคมะเร็งในสัตว์ มีหลักการที่ไม่แตกต่างจากการรักษาโรคมะเร็งในคน ทั้งการใช้ยาเคมีบำบัด รังสีรักษา ตลอดจนการผ่าตัด ทั้งนี้จากสถิติพบว่ามีสัตว์เลี้ยงที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และโรงพยาบาลสัตว์ที่พิมานเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี ในช่วงท้ายได้ทรงบรรยายถึงการพัฒนาการรักษามะเร็งโดยใช้ยาที่มุ่งเป้าที่ระบบที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกของยีนโดยมีการพัฒนายาขึ้นหลายกลุ่มรวมถึงยาที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำงานของโครมาติน ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาการโดยการหาแนวทางการรักษาด้วยยาที่ออกฤทธิ์ที่ตำแหน่งต่างๆกันในเซลล์มะเร็งยังอยู่ในระหว่างการศึกษาค้นคว้าซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์และสัตวแพทย์ในด้านมะเร็งในอนาคต สำหรับการเกิดเนื้องอกและมะเร็งที่ทรงบรรยายพระราชทานทั้งสี่ครั้งนี้ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นและตั้งพระทัยนำพระประสบการณ์และความรู้ต่างๆที่ทรงศึกษาค้นคว้าด้านวิทยาศาสตร์และสาธารณสุขมาถ่ายทอดให้เกิดความรู้ความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานของการเกิดโรคกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็งในสัตว์ที่นับวันจะพบได้มากขึ้น อีกทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาวิจัยของนิสิตในระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งทั้งในคนและในสัตว์ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ตลอดจนการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะอย่างหลากหลายเพื่อนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้าซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้สามารถระงับโรคมะเร็งได้และมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม